สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับในช่วงนี้กับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณในวันนี้ครับวิทยากรรับเชิญของผมครับอาจารย์ดรเกษมเพ็ญพินันท์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้บ้านเมืองก็วิกฤตเรื่องนายกคนกลางซึ่งหลายคนบอกเป็นนายกเถื่อน ซึ่งตอนนี้ผมว่าเป็นนายกที่ ที่แอบอยู่ว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้แล้วใครจะมาเป็นนายกเถื่อนคนนี้
ไม่มีใครรู้ก็เลยเถื่อนเถื่อนเนี่ยจริงๆคำความหมายหนึ่งที่น่าสนใจนะคือผิดกฎหมาย
อืม ครับ ครับ ผิดกฎหมาย
เช่นเหล้าเถื่อนเหล้าเถื่อนไม่ใช่ว่าเหล้าเหล้าเหล้าไม่ดีนะเหล้าที่ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
เล่าเถื่อน ครับ อืมงั้นดื่มเข้าไปแล้วอาจจะตายได้
ไม่ฮะอาจจะคืออาจจะไม่ตายเป็นปกติทุกอย่างแต่ว่า
อ่า
ตัวเอ่อเหล้าเองเนี่ยมันผิดกฎหมายเพราะมันไม่ได้
อืม ก็ผิดกฎหมายไงก็อาจจะกินแล้วอาจจะตายเพราะไม่มีใครรับผิดชอบไงใช่ไหมกฎหมายก็ยังไม่กล้าให้ออกก็แถมบางที
อ่า ครับผม
แอบแฝงกันทำด้วย
ใช่เหล้าปลอมในทำนองนี้ครับ
อืมใช่เป็นเหล้าปลอมเป็นอะไรต่างๆนี่ก็เป็นนายกปลอมๆเลยเรียกว่านายกเถื่อน
ปลอม ครับ
เห็นบอกว่าทาง กลุ่มสปปจะจัดสัมมนา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมีสัมมนาเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตอนบ่ายช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเราก็
อืม ครับ
ทางรายการก็ได้นำบ
คัรับ
นทึกเทปบันทึกเทปของการการจัด
ครับ
อภิปรายครั้งนี้ครับก็เริ่มต้นด้วยการกล่าวเปิดโดยอาจารย์
ครับ ครับ อภิปรายเรื่องอะไรก่อน
เรื่อง เลือกตั้งคือทางออก
อืม
นายกเถื่อนคือทางตัน
อ๋อนายกเถื่อนคือทางตันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแสวงหาทางตันแสวงหาทางออกก็คือการเลือกตั้งนั่นเอง
ฮะ นะฮะ ตั้งใช่ครับ
ครับมีใครเป็นผู้บรรยายบ้างครับ
ก็เริ่มต้นก็คือมีอาจารย์พวงทองพระรักพันธ์เนี่ยก็
ครับ
เป็นองค์ปาฐกเพื่อกล่าวภาพรวมว่าวิธีการทางการเมืองของปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อืม
นะครับ
ก็มีนักวิชาการหลายต่อหลายคนที่มาร่วมสัมมนากันเลยนะครับตั้งแต่อาจารย์ปิยบุตรอาจารย์วรเจตน์นะครับแล้วก็มีอาจารย์พิชพงษ์สวัสดิ์เป็นผู้ดำเนินรายการด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับช่วงแรกของการสัมมนาเลือกตั้งคือทางออกนายกเถื่อนคือทางตันเชิญชมเลยครับ
แล้วก็เกิดมีการชุมนุมใหญ่ใช่ไหมครับมีการประท้วงกันเกิดขึ้นจนรัฐบาลตัดสินใจถอยสุดซอยด้วยการถอดร่างทิ้งออกมาหมดเลยใช่ไหมฮะและหลังจากนั้น ตัวมีแรงกดดันให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมครับการชุมนุมกดดันว่าให้นายกออกไปให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ตัดสินใจยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่เก้าธันวาคมปีสองห้าห้าหกแล้วก็กำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดพาเสร็จเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง มันก็อาจจะได้ขั้วการเมืองเดิมที่กลับมาเป็นรัฐบาลอีกซึ่งเขาไม่ต้องการใช่ไหมฮะเกมมันก็เปลี่ยนนักสร้างสุญญากาศทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ไป กดดันกันที่อะไรครับคือไม่เอาการเลือกตั้ง ใช่ไหมฮะสปป.เกิดขึ้นมาก็เพื่อต้องการ รณรงค์ว่าต้องมีการเลือกตั้งสองกุมภาเราจะเห็นว่ากว่าจะถูลู่ถูกังจนมาถึงสองกุมภาห้าเจ็ดมีความพยายามตลอดเวลาตั้งแต่กกต.ขอเลื่อนเลือกตั้งตั้งแต่มีการชุมนุมกดดันตั้งแต่การไปปิดล้อมไม่ให้สมัครตั้งแต่การปิดล้อมคูหาในวันเลือกตั้งล่วงหน้าและวันที่สองกุมภาก็มีการไปขัดขวางอีกหลายต่อหลายครั้งใช่ไหมสุดท้ายก็ดันกันจนเลือกตั้งสำเร็จพอเลือกตั้งสำเร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาจะทำไงครับ เกมมันก็จะไปถูกผลักไปให้กกต.ที่กกต.จะต้องเป็นคนจัดการเลือกตั้งให้มันจบใช่ไหมครับและจำเป็นต้องประกาศผลและจะต้องได้มาซึ่งสภาชุดใหม่ได้ครม.ชุดใหม่ตามกระบวนการตามปกตินะดังนั้นนักสร้างสุญญากาศทั้งหลายก็ต้องไปคิดมุกใหม่ขึ้นมาอีกคราวนี้มุกใหม่เกิดขึ้นอะไรครับก็คือจะหา ที่ผมเรียกว่าพวกนักร้องมืออาชีพเนี่ยคือหาทางร้องไปที่ศาลใดก็ได้หาทางส่งหาทางเปิดรัฐธรรมนูญหารูหาช่องมันไปไม่ได้ก็จะลากให้มันไปให้ได้นะครับเพื่อไปสู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็มาชี้ว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญใช่ไหม ตอนนี้กกต.ก็ถูกปลดภาระเรื่องนี้ไป นะฮะทีนี้ จะทำยังไงครับให้รัฐบาลรักษาการมันไปด้วยใช่ไหมมันก็เกิดการอะไรครับองค์กรอิสระต่างๆศาลรัฐธรรมนูญต่างๆก็ช่วยกันเข้ามาชี้นะฮะจนรัฐบาลเนี่ยกลายมาเป็นแบบปัจจุบันคือ ที่สื่อมวลชนบางท่านเรียกว่ารัฐบาลแบบหัวขาดคือมันเริ่มงอนแง่นเต็มทีละใช่ไหมและคราวนี้นักสร้างสุญญากาศก็พยายามอธิบายต่อบอกว่าในเมื่อมันหัวขาดแบบนี้มันเป็นปัญหานะครับในขณะที่ ตอนนี้เราวิกฤตเศรษฐกิจรุมเร้าเราต้องการรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม ใช่ไหมฮะดังนั้นจำเป็นต้องหารัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มในขณะเดียวกันเลือกตั้งก็ไม่เอาด้วย นะฮะมันก็เลยจะต้องมีคำอธิบายต่างๆตามมาเช่นให้ประธานวุฒิมาประชุมอะไรต่างๆแล้วให้ประธานวุฒิเสนอ บุคคลภายนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีและให้มาเป็นรัฐบาลแทนรัฐบาลรักษาการใช่ไหมท่านจะเห็นแผนที่ของนักสร้างสุญญากาศเขาพยายามจะอธิบายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือณวันนี้เริ่มมีคนมากังวลใจกันว่ารัฐบาลที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันไม่ใช่รัฐบาลอำนาจเต็มวิกฤตเศรษฐกิจรุมเร้าเราจำเป็นต้องหารัฐบาลที่มีอำนาจเต็มแต่เขาเลือกหาวิธีที่รัฐบาลมีอำนาจเต็มโดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะฮะแต่จะวิธีการที่พวกเขาเป็นคนหามาเองนะปัญหาคือก็สิ่งที่ทำให้รัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มมันก็เกิดจาก การทำของพวกเขามาก่อนถูกไหมฮะณวันนี้ก็กลับมาเรียกร้องแต่เรียกร้องรัฐบาลอำนาจเต็มแต่ก็ไม่เอามาจากการเลือกตั้งอีกเหมือนกันนะทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมาถึงเนี่ยเพื่อเอ่อจะต้องการให้พวกเราทราบถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทะเลาะอะไรกันมาเนี่ยนะครับแสวงหาสุญญากาศทางตันเนี่ยเอาเข้าจริงๆมันแก่นของเรื่องมันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องกฎหมายก็ได้ นะแต่มันเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือเอามาใช้เอามาทิ่มแทงกันเพื่อจะได้บอกว่าฉันทำตามกฎหมายนะแต่ถ้าถ้ากฎหมายมันเดินตามกติกาไปแล้วมันไม่เข้าทางเราก็บอกว่าอย่าไปถือหลักกฎหมายมันมากให้ใช้หลักนู้นหลักนี้มาทดแทนกันได้บ้างเห็นไหมสุดท้ายก็คือเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละนะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องมาตอบโต้วิพากษ์วิจารณ์กลับไปว่าสิ่งที่บรรดานักกฎหมายก็ดีหรือตัว สมาชิกวุฒิสภาบางท่านก็ดีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ดีพยายามเสนอข้อเสนอต่างๆมาเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันปฏิบัติได้หรือไม่รัฐธรรมนูญอนุญาตได้ทำได้แค่ไหนเพียงใดนะครับผมเชื่อว่าในที่นี้หลายๆท่านทุกท่านก็คงมีคำตอบอยู่แล้วแหละนะครับว่าหลายเรื่องมันไปไม่ได้นะครับแต่ การที่ผมกับอาจารย์วรเจตน์จะมาพูดในวันนี้นะครับเพื่อจะทำให้ท่าน เข้าอกเข้าใจมากขึ้นและจะไปอธิบายตอบโต้ได้มากขึ้นนะครับว่าสิ่งที่เขาเสนอมาเนี่ยมันไปไม่ได้ในทางรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับประเด็นคำถามเนี่ยผมรวบรวมมาทั้งหมดมีประมาณสิบเอ็ดประเด็นนะครับเป็นสิ่งที่พวก นักกฎหมายทาง ฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็นักแสวงหาสุญญากาศทั้งหลายเนี่ยพยายามอธิบายขึ้นมาผมรวบรวมมาได้สิบเอ็ดประเด็นในสิบเอ็ดประเด็นเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ว่าด้วยพระราชกฤษฎีกา นะฮะเกี่ยวกับการกำหนดวันเลือกตั้งกลุ่มที่สองคือเกี่ยวกับตัวประธานวุฒิและบทบาทของวุฒิสภาในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับหรือกลุ่มที่สามนะครับคือเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าอย่าใช้กฎหมายจนเคร่งครัดจนเกินไปและกลุ่มที่สี่คือแล้วตกลงแล้วการเลือกตั้งทำไมเราถึงต้องยืนยันให้มีการเลือกตั้งต่อไปนะครับมาดูทีละประเด็นนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ นะฮะคำถามข้อแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามซักและให้อาจารย์วรเจตน์ตอบนะครับแล้วมีส่วนไหนเพิ่มเติมผมว่าจะขยายความต่อนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระราชกฤษฎีกาคือตอนนี้นะครับมีความพยายามที่จะ ตราพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อทดแทนไอ้สองกุมภา นะครับห้าเจ็ดนะครับทีนี้ประเด็นปัญหาก็เริ่มมีการถกเถียงกันว่าไอ้อำนาจคนที่จะไปเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับมันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งกันแน่นะฮะ เรียนเชิญอาจารย์วรเจตน์ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ก่อนที่จะตอบคำถามที่อาจารย์ปิยบุตรได้ตั้งขึ้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนพวกเราอย่างนี้นะครับว่า ผมรู้สึกว่ามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาพการในทางกฎหมายของบ้านเมืองของเรานะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งพูดเรื่องของกฎหมายกันอีกนะครับตีกันเลยนะครับหรือว่า เอ่อเอายังไงก็ได้นะครับให้มันจบจบลงสักทีหนึ่งนะฮะไม่นั้นก็เถียงกันไปไม่รู้จักจบสิ้นนะ แต่ผมเรียนว่าการต่อสู้นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานะฮะ แล้วการต่อสู้ที่กำลังเดินอยู่นี้เนี่ยมันเป็นสงครามช่วงชิงความชอบธรรมนะฮะ ผมว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนั้นมีความจำเป็นที่ต้องอธิบายให้เห็นนะครับว่าในทางกฎหมายและในทางการเมืองเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยมีความชอบธรรมอย่างไร แล้วที่ผมจะมาตอบคำถามที่อาจารย์ปิยบุตรจะตั้งต่อไปในวันนี้นะครับก็เพื่อยืนยันให้พวกท่านมั่นใจว่า ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเนี่ยนะครับเรามีความถูกต้องในทางกฎหมายมีความชอบธรรมในทางกฎหมายที่จะยืนยันหลักการนี้นะฮะ อธิบายให้โลกทั้งโลกเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรผิด ทุกอย่างถูกต้องตามเกณฑ์ในทางกฎหมายหมดเราเดินตามกติกานะครับซึ่งเป็นคุณค่าร่วมกันที่เราใช้บังคับอยู่ในเวลานี้นะฮะแล้วก็อยากให้ท่านนำสิ่งที่ได้ได้พูดนั้นเนี่ยนะครับอธิบายให้คนอื่นๆได้ฟังต่อไปนะฮะเพราะว่า สงครามนะครับในแง่ของการต่อสู้ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยนั้นจะดำเนินต่อไปอีกนะครับแล้วการอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ยังเป็นความจำเป็นอยู่เสมอนะฮะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับตอนนี้จริงๆผมก็ยอมรับว่าในหลายเรื่องผมก็เบื่อเหมือนกันนะฮะที่ต้องมาพูดบางอย่างซ้ำซากนะครับแล้วก็ต้องอธิบายโต้แย้งกับหลายคนที่ไม่มีเหตุผลเวลาที่ตั้งประเด็นต่างๆขึ้นมาเนี่ยแต่ก็จำเป็นต้องทำนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่อาจารย์ปิยบุตรได้ตั้งขึ้นมาเรื่องของการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะฮะว่ามันเป็นอำนาจของใครเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราคงทราบว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาแล้วนะฮะ ว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรในส่วนที่เกี่ยวกับการกำหนดวันเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เหตุผลก็ประหลาดมากนะครับเพราะว่าวันเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเป็นวันเดียวกันนะฮะ ก็เลยจำเป็นนะครับถ้าปฏิบัติไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็จำเป็นจะต้องมีการยกร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร แปลว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยยังมีอยู่นะฮะในพระราชกฤษฎีกาฉบับนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่มีการสั่งให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นยุติลงหรือสิ้นสุดลงนะฮะกับส่วนที่สองก็คือส่วนของการกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปนะฮะก็คือวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าพระราชกฤษฎีกาเฉพาะส่วนหลังเนี่ยนะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าวันเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวกันนะฮะซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยได้กำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันเดียวกันแล้วคือวันที่สองกุมภาแต่ว่าไม่ได้เกิดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องจากมีการขัดขวางการสมัครรับเลือกตั้งและการออกเสียงลงคะแนนนะฮะทีนี้ตอนนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาแล้วเนี่ยนะครับก็เลยมีประเด็นว่าถ้าเกิดต้องมีการตราพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเปลี่ยนแปลงวันเลือกตั้งจากวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นวันอื่นเนี่ยอำนาจอันนี้เป็นของใครนะฮะ เราเห็นได้ว่าตอนนี้มันมีการพูดคุยกันหรือมีการพยายามนัดพูดคุยกันระหว่างคณะรัฐมนตรีกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะการนัดครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันสองวันมานี้ก็ล้มไปนะครับเนื่องจากฝ่ายกปปสนั้นเนี่ยไปขัดขวางนะครับให้เกิดการปรึกษาหารือและการพูดคุยกัน หลายคนก็สงสัยว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหมายความว่าเราจะไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เลยหรือเพราะว่าคณะรัฐมนตรีไม่สามารถประชุมกับกกตได้ หรือถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งโยกโยนะครับไม่ยอมประชุมหรือประชุมแล้วก็สร้างเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับทำให้มันไม่มีข้อสรุปขึ้นมาเนี่ยจะทำให้การเสนอร่างอันนี้ทำไม่ได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือในทางกฎหมายนะครับคนที่ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการกรณีของพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับหรือรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ทีนี้กรณีนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าอำนาจในการกำหนดนะเรื่องการยุบสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งการกำหนดวันเลือกตั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายบริหารนะครับไม่ได้อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นแต่ว่านะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการประสานงานเนี่ยโดยปกติคณะรัฐมนตรีก็อาจจะมีการพูดคุยหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งถามวันว่าจะเอาวันไหนนะฮะที่คิดว่าเป็นวันที่เหมาะสมในการจัดการการเลือกตั้ง แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถตกลงกันได้แล้วมันมีความจำเป็นนะที่จะต้องตามพระราชกฤษฎีกานี้ขึ้นมาเนี่ยอำนาจดังกล่าวจะอยู่ที่ฝ่ายบริหารนะครับก็คือฝ่ายบริหารกรณีนี้คือคณะรัฐมนตรีโดยรักษาการนายกรัฐมนตรีนะฮะหรือปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยสามารถนำร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมวันเลือกตั้งขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยได้และเมื่อประกาศแล้วนะครับกกตก็มีหน้าที่จัดการการเลือกตั้งไปนะฮะตามวันที่กำหนดเอาไว้นั้นครับ
ครับทีนี้ทางกกตเขาบอกว่าอาจารย์พูดมาแบบนี้ทั้งหมดไม่เห็นมีตรงไหนเขียนเลยครับว่านายกรัฐมนตรีเป็นคน รับสนอง พระบรมราชโองการเป็นคนเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการกำหนดวันเลือกตั้ง
ครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราต้องไปดูมันมีมีคนพูดอยู่เหมือนกันคือประเด็นมันจะพันไปถึงกรณีที่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวนายกรัฐมนตรีหรือรักษาการนายกรัฐมนตรีก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะฮะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับแล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปใช่ไหมฮะหรือว่าพ้นจากตำแหน่งรักษาการนายกไปแล้วก็คุณนิวัฒน์ ธำรงเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะมันก็มีปัญหาเหมือนกันสืบเรื่องกันไปว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยกรณีนี้คุณนิวัฒน์ธำรงจะสามารถนะฮะนำเรื่องนี้ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยได้ไหมนะฮะตรงไหนบอกนะฮะความจริงถ้าเกิดเราดูที่มาตรารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับในส่วนที่ว่าด้วยการยุบสภาเนี่ยเขาบอกว่ายุบสภาต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกา ซึ่งหมายความว่าต้องมีการลงนามรับสนองพระบรมหนึ่งนะครับที่เขียนเป็นหลักทั่วไปเอาไว้นะก็คือรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับที่บอกว่าบทกฎหมายพระราชหัตถเลขาและพระบรมราชโองการอันเกี่ยวกับราชการแผ่นดินต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเว้นแต่ที่มีบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญนี้ก็คือต้องมีรัฐมนตรีเนี่ยลงนามรับสนองรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าถ้าเป็นกรณีของพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งมาร่วมลงนามรับสนองพระบรมราชโองการด้วย พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้อาจจะกำหนดนะครับให้นายกรัฐมนตรีกับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเนี่ยรักษาการตามกฎหมายนี้ร่วมกันแต่ตำแหน่งที่ลงนามรับสนองนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีถ้าไม่มีนายกรัฐมนตรีก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งนะฮะที่ถืออยู่ในรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเป็นคนลงนามรับสนองคำตอบก็คือในทางกลับกันก็คือก็ไม่มีที่ไหนบอกเลยนะครับว่ากกตเนี่ยจะเป็นคนนำขึ้นทูลเกล้าได้เองในทางกลับกันกลับมีกฎหมายบอกว่ากรณีนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการก็ชัดเจนว่านี้เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารครับถ้ากกตมั่นใจว่าเป็นอำนาจของตัวเองจริงก็ก็นำขึ้นทูลเกล้าสิฮะ ก็จะได้ดูว่าการการกระทำอย่างนั้นมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่มันไม่เคยมีประเพณีปฏิบัติและไม่มีกฎหมายบัญญัติ
เอาเข้าเอาเข้าจริงกกตก็ไม่กล้าเสนอเองถูกไหม
ถูกต้องฮะ
แต่กกตพยายามจะอธิบายบอกเนี่ยมันเป็นกระบวนการขั้นตอนก่อนที่นายกหรือรักษาการใครก็ตามแต่จะเสนอไปให้พระมหากษัตริย์ทรงพระฤทัยต้องผ่านความเห็นชอบขั้นตอนขอความเห็นจากกกตก่อน
ถ้าเป็นอย่างที่กกตบอกต้องมีบทกฎหมายบัญญัตินะฮะว่ามีบทกฎหมายบัญญัติว่าก่อนจะนำพระราชกฤษฎีกาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งอุปมาเหมือนอย่างเช่นกรณีเวลานี้เนี่ยนะครับรักษาการ รัฐมนตรีหรือคณะมนตรีเนี่ยจะโยกย้ายราชการเนี่ยนะฮะอย่างนี้รัฐธรรมนูญจะเขียนเอาไว้ว่าต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งอันนี้มีรัฐธรรมนูญเขียนซึ่งเราจะชอบหรือไม่ชอบกกตก็ตามเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ว่าต้องขอความเห็นชอบจากเขาก่อนก็ต้องขอความเห็นชอบแต่กรณีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ยนะครับคุณจะมาอ้างว่าจะต้องขอความเห็นชอบนะครับจากกกตก่อนนะฮะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติก็คือแค่หารือแต่ถ้าหารือแล้วมันไม่จบมันต้องมีองค์กรตัดสินใจนะเพื่อให้เรื่องนี้มันจบคือมันจะต้องมีการกำหนดวันเลือกตั้งขึ้นมาใหม่ให้ได้ก็กรณีนี้ฝ่ายบริหารก็ต้องทำไปนะครับเป็นแบบนั้น
พูดง่ายคือพอเรายุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับในรูปของพระราชกฤษฎีกาเนี่ยพระราชกฤษฎีกามันเป็นกฎหมายลำดับรองนะครับเป็น เป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารใช่ไหมฮะตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับถ้าเราลองเปิดดูเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะมาตราหนึ่งแปดเจ็ดบอกพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ขัดต่อกฎหมายแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็บอกว่าบรรดากฎหมายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องให้รัฐมนตรีลงนามรับสนองด้วยจะเห็นได้ว่าไม่มีคำว่ากกตอยู่เลย ถูกไหมฮะดังนั้นการพระราชกฤษฎีกายุบสภาและพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็คือให้ฝ่ายบริหารนะครับเป็นคนเสนอและเป็นคนนะฮะลงนามรับสนองพระบรมราชโองการนะฮะ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่กำหนดมาเป็นตัวตุ๊กตาเนี่ยจริงๆก็ไม่มีที่ไหนบอกใช่ไหมอาจารย์ว่าต้องวันที่ยี่สิบกรกฎาคมจริงๆเอาก่อนหน้านั้นก็ได้
ไม่มีครับอาจจะเร็วกว่ายี่สิบกรกฎาคมก็ได้ฮะ
แต่วันที่ยี่สิบเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะกกตเสนอนะครับจริงๆรัฐบาลเนี่ยเสนอก่อนหน้านั้นอีกเอาเดือนมิถุนายนแต่ว่ากกตยืนยันว่าไม่ทันจะเอายี่สิบกรกฎาคมแต่มาถึงตอนเนี้ยยี่สิบกรกฎาคมกกตก็บอกว่า
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้แล้วดังนั้นความเห็นอาจารย์หมายความว่าถ้ารัฐบาลยืนยันว่าจะเลือกวันที่ยี่สิบก็เสนอได้เลย
ถูกต้องครับ
ครับแล้วถ้ากกต เขาจะท้วงติงว่าเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวก็ไม่ชอบเดี๋ยวรัฐธรรมนูญอีกเดี๋ยวก็ต้องล้มเลือกตั้งกันใหม่หมดอีกนี่นี้ทำไงฮะ
ก็เขาก็โต้แย้งได้เรื่อยไปอะฮะคือมันประเทศไทยมันมาถึงจุดที่ว่ามันจะโต้แย้งอะไรก็โต้แย้งกันในทางกฎหมายนะแล้วก็เราไม่สามารถคาดหมายการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะ ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเออต้องไปขอความเห็นชอบจากกกตก่อนซึ่งก็จะเป็นการวินิจฉัยที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอีกกรณีหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าแต่เวลาเราตอบในทางหลักกฎหมายเนี่ยต้องยืนยันว่าหลักที่ถูกต้องเป็นอย่างไรแล้วผมยืนยันว่าหลักมันเป็นแบบนี้นะครับ
มันก็เลยมาถึงประเด็นปัญหาข้อที่สองซึ่งเมื่อกี้อาจารย์เจได้พูดไปแล้วนิดหนึ่งกันแหละ เพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาเนื่องมาจากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์นะครับพ้นไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะบรรดานักแสวงหาสุญญากาศจริงๆตอนแรกไม่เคยคิดเรื่องนี้หรอกครับ เราลองไปตามข่าวได้เลยไม่มีใครเคยคิดเรื่องนี้หรอกว่าประเด็นเรื่องรองนายกเสนอพลดได้ไหมเนี่ยไม่มีใครคิดมาคิดกันตอนนั้นแหละครับตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้นายกพ้นและเหลือพวกรองนายกอะไรต่างๆรักษาการอยู่คือเพิ่งมาฉลาดกันตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยตกลงรองนายกเนี่ยมันมันเสนอได้ไหมนะเราลองไปดูข่าวได้เลยคือคุณคำนูณสิทธิสมานเนี่ยเพิ่งมาคิดมาพูดมาตั้งประเด็นเนี่ยก็หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายกพ้นนะนักสร้างสุญญากาศก็เลยมาอธิบายต่อครับบอกว่า นายกไม่อยู่แล้วพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงเท่านั้นที่เป็นคนลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ นะฮะตกลงแล้วรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจเสนอไหมครับ
คือเราต้องเข้าใจสถานะของคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับว่าในทางรัฐธรรมนูญเนี่ย พอมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับคณะรัฐมนตรีนั้นก็จะกลายเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการก็คือถือว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งพร้อมกันทั้งคณะแต่รัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่นะครับทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ากรณีนี้มันมีการเอารักษาการนายกเนี่ยออกจากตำแหน่งในระหว่างที่เป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการนะฮะซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วกฎหมายไทยก็มีการเขียนรองรับเอาไว้ชัดเจนอาจจะไม่ต้องเถียงกันเลยนะฮะใน มาตราสิบนะครับของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เนี่ยบัญญัติเอาไว้นะครับถ้าเกิดลองไล่ตามนะครับเอาวรรคที่เกี่ยวพันเลยก็ได้นะครับก็คือในวรรคสี่นะครับ โทษทีในวรรคห้านะครับในระหว่างที่คณะรัฐมนตรีต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็คือกรณีนี้นะฮะ จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะรับหน้าที่เพราะนายกรัฐมนตรีตายขาดคุณสมบัติต้องคำพิพากษาให้จำคุกสภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงก็คือกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะหรือวุฒิสภามีมติให้ถอดถอนจากตำแหน่ง ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน เราจึงเห็นได้ว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ซึ่งเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับเมื่อครม.ยังอยู่เนี่ยก็จะมีคนปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีอำนาจหน้าที่ต่างๆของนายกรัฐมนตรีนั้นก็จะอยู่ที่คนซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตราสิบนะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่เกิดสิ่งซึ่งเอาจะบอกได้ว่าคุณนิวัฒน์ธำรงเนี่ยไม่มีอำนาจเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาตัวบทนะครับในมาตราสิบรองรับเอาไว้ แล้วถ้าเกิดไปตีความแบบที่ อีกฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ประชาธิปไตยเขาพยายามอธิบายแบบนี้เนี่ยนะฮะเพื่อสร้างสุญญากาศให้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็พบว่ามันเป็นการตีความที่ประหลาดลองนึกภาพดูนะว่าถ้าเกิดนายกไปอะไรไปสักคนหนึ่งเนี่ยประเทศชาตินี้เดินอะไรต่อไปไม่ได้เลยนะฮะทำอะไรต่อไปก็ไม่ได้เลยเนี่ยมันไม่มีการตีความกฎหมายแบบไหนนะครับที่จะส่งให้เกิดผลประหลาดเช่นนั้นได้นะฮะ